มีเสื้อกล้ามขายเปล่าเนาะ นี่รอบการแสดงเมื่อกี้ที่เราดูนะครับ มี เที่ยงบ่าย 2บ่าย 3 4 โมงครึ่ง เสาร์อาทิตย์ถ้าวันธรรมดา 10 โมงครึ่งบ่ายโมงครึ่ง 3 โมงครึ่ง น้ำตาล กินไหมขนมตาล กินเปล่า ตาลชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชุดละ25
ชุดละเหรอ
ใช่ค่ะ
ลูก25 บาท
เอาชุดหนึ่งค่ะ
นี่อันนี้นึ่งแล้ว จิ้มหน่อย ขนมตาล25 บาท
ว้าว
ระวังร้อน
ห่อมาในใบลานด้วย ใบลานหรือใบตาลนั่นเอง
ร้อนเปล่าปากพอง กินมั่ง อาม ผ่านเค้กแล้วครับเค้กรู้สึกจะเยอะนะที่นี่ ปลาหมึก หมึกแห้งหมึกหวาน ทำไมคนนุงจังร้านนี้ อ๋อ น่าจะมาเจ้าเดียว ครัวเดียวกัน อร่อยครับน้ำตาลไม่หวานมาก หวานกำลังดีเลย เป็นไงหนูน้ำตาลอร่อยไหม บ้าบินทำไมเป็นอย่างนี้
ไปห้องน้ำนะ
อ๋อเขาไม่มีไอ้ตัวกลมๆโค้งมีถ้วย เข้างานเปล่า อืม เข้าเลย เข้า จริงไหม
ฝากหน่อย
ไป พักก่อนนะครับ